คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคาย และมีเนื้อหารุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ ต่อจาก part ที่แล้ว อันนี้จะเป็น part สองแห่งการเล่าความโหดของคลาร่านะครับ แต่ใครที่ยังไม่ได้ไปฟัง part แรก โปรดกลับไปดู part แรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดู part สอง และคลิปนี้ขอเตือนอย่างหนึ่ง ใครที่ชอบตัวละครนอนน่าโปรดปิดคลิปนี้ได้เลย ใครที่ยังไม่ได้ดูโกลมาเซอร์โปรดไปดูก่อนนะครับ แต่มันอันนี้จะเล่าเรื่องราวในมังงะนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ชื่อเรื่องมังงะนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในกล่องข้อความนะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่ ยี่สิบ ในมังงะนะครับไปเราไปชมกันเลย มังงะตอนที่ ยี่สิบ การตื่นขึ้น เริ่มเรื่องมาก็มีกลุ่มผู้หญิงกำลังคุยอะไรกันเฮ้ยมีเครื่องบินไม่ทราบสังกัด มาลงจอดที่เรือเราเองงั้นเหรอ ได้ไงอ่ะเหมือนว่าตอนแรกพวกนั้นบินต่ำจนเกือบจะแตะผิวน้ำเลยนะ แล้วจู่ๆก็ลงจอดโดยไม่สนใจการจราจรทางอากาศเลยล่ะ ท่าทางเห็นแก่ตัวแบบนั้นมันอะไรกัน ว่านะ พวกนั้นต้องเป็นสายของพวกป่าดำแหงๆว่าแต่การจัดการการจราจรทางอากาศเป็นหน้าที่ของฝ่ายเดินเรือไม่ใช่เหรอ มีใครติดต่อพวกนั้นหรือยังไงนอนน่าเลยพูดขึ้นมาว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ตัวล่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้กับสายตัวจริงบนเรือเราก็ได้นะ ยังไงก็ใกล้จะถึงการแข่งรอบชิงแล้วด้วย ทุกคนควรกลับไปประจำที่ก่อนนะ แล้วผู้หญิงพวกนั้นเลยตอบกลับไปว่าค่ะ รู้สึกว่านอนน่าน่าจะเกิดความสงสัยเลยออกไปสำรวจดู นอนน่ารู้สึกว่ามีใครอยู่ด้านหลังเธอ เธอเลยหันไป ทันใดนั้นก็มีหญิงปริศนาโผล่ออกมา แล้วก็พูดว่า ฉันเห็นเธอตอนรอบรอง เธอคือคนที่ยิงรถถงของอีกฝ่ายสินะ ปริศนาคนนั้นก็คือคาร่า แต่นอนน่าไม่ตอนนั้นเธอยังไม่รู้จักคาร่า คาร่าเลยคิดในใจว่าพวกรัสเซียงั้นเหรอ คาร่าเลยถามหญิงปริศนาคนนั้นว่าเราเป็นใคร ต้องการอะไร คาร่าเลยพูดกลับไปว่า โหเลยกันทั่วๆเลยสินะ รู้สึกดีที่ได้เจอคนปากเก่งอย่างเธอสักที จะได้คุยกันรู้เรื่องหน่อย นอนน่าเลยพูดกลับไปว่า ฉันถามว่ามาทำอะไรที่นี่ และคิดในใจอย่างนี้เป็นใครกัน ฉันสัมผัสได้ถึงความอันตรายจากตัวเธอเลย และคาร่าเลยพูดว่า หืม มันติดอยู่ที่มุมปากอะนะ ทำไมฉันถึงข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่กันนะ พูดกลับไปว่า เลิกเล่นตัวแล้ว ตอบฉันมาซะ แล้วคิดในใจขนลุกไปหมดเลยอย่างนี้เป็นคนอันตราย และคาร่าเลยพูดว่า เฮ้ และนอนน่าบอกให้พูดไง และหลังจากนั้นคาร่าไม่ได้พูดอะไร และได้ซัดหน้านอนหน้าเข้าไป นี่แหละสาเหตุที่ผมเตือนคุณว่า ใครที่ชอบนอนหน้าอย่ามาดูเลย คาร่าต่อยไปที่หน้านอนหน้าเสร็จ คาร่าเลยพูดว่าย่อมได้
ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า สำหรับ part นี้ก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันเกินสามนาที เดี๋ยวมารอลุ้น part ต่อไปว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไป